สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วหลังจากที่ หายไปหลายวันนะฮะก็ กักตัวอยู่ครับ <laughs> กักตัวอยู่สิบสี่วันอย่างที่บอกครับวันนี้มี อุปกรณ์ วันนี้เห็นอยู่ในชุด ป้องกันตัวเองนะฮะป้องกันตัวเองอยู่บ้านก็ต้องป้องกันตัวเอง สองสิ่งที่ควรจะมีติดตัวครับคือหนึ่ง ไปไหนเดินทางครับออกไปจากบ้านหรืออยู่ในบ้านก็แล้วแต่ใส่ไว้ตลอดครับคือหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ได้นะครับถ้าใครที่มี อย่างที่บอกครับว่า วันนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันครับไม่ไปแพร่เชื้อ แล้วก็ไม่ไปรับเชื้อเข้ามาเพิ่ม นะครับอย่างที่บอกว่าทำไมต้องเคอร์ฟิวทำไมต้องปิดทำไมถึงต้องหยุดการเดินทางทำไมต้องใช้ นโยบาย social distancing ก็คือ ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัย ห้ามไปครับตรงไหนที่จำเป็นต้องไปก็ต้องระวังครับ และตรงไหนที่ปลอดภัยที่สุดครับอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดครับ วันนี้ต้องบอกว่าหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่สาธารณสุขหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพเขาทำงานหนักครับ เราต้อง ช่วยกันครับเพื่อที่จะไม่ไปรับเชื้อหรือไม่ไปแพร่เชื้อเพราะบางคนไม่รู้ครับ ว่าตัวเองนั้น ติดเชื้อแล้วนะฮะ ปลอดภัยที่สุดคือจะไปไหนต้องระวังครับ แต่ตอนนี้คือเขาไม่ให้ไปไหนแล้วนะครับก็เคอร์ฟิวตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ต้องมีการรายงานตัวครับซึ่งหลายๆจังหวัดก็มีโปรแกรมที่ใช้ในการติดตามนะครับประเทศไทยก็จะมีโปรแกรมที่ใช้ในการติดตามสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศนะครับก็อย่างที่บอกครับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของอสมของเจ้าที่สาธารณสุขนะครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านก็เชื่อ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็เจ้าที่ด้านสาธารณสุขที่อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็โรงพยาบาล ถ้า เราตรวจสอบประวัติแล้วท่านเสี่ยงครับก็ต้องดูแลตัวเองครับอย่างที่บอกครับวันนี้ หน้ากากอนามัยเป็นหนึ่งสิ่งครับที่ต้องมีไปไหนมาไหนครับแต่ตอนนี้เขาห้ามไปเท่าที่จำเป็นนะครับ ในบ้านหนึ่งคนอาจจะมีหลายนะครับหลายคนก็ส่งไปหนึ่งคนครับในการที่จะไปซื้ออาหารซื้อกับ ซื้อแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้าน ทานให้ได้สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างที่บอกก็ลดการออกไปแต่ก็ไม่ถือว่าขนาดกักตุนครับตอนนี้ก็ยังซื้อหาอาหารได้อยู่นะฮะ อย่างที่สองที่ต้องมีครับคือเจล ไม่ว่าจะเป็นขนาดพกพา ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ นะครับก็มีไว้ติดบ้านสักหนึ่งอันอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือหน้ากากกับเจลนะที่ต้องมีนะครับ แล้วแต่คนนะครับจะมีเล็กมีใหญ่มีอันน้อยๆได้หมดครับและที่สำคัญคือเรื่องของการล้างมือ นะครับ สโลแกนก็คือกินร้อนช้อนฉัน ล้างมือทั้งวันห่างกัน สองเมตรนะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับเราตอนนี้ก็คือที่ร้านอาหารเขาห้ามแล้วนะครับไปนั่งทานก็ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวครับการยืนก็ห่างกันหนึ่งเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อซึ่งในหลายๆพื้นที่ก็ได้มีการปิดนะครับแล้วก็กำหนดช่วงเวลาเท่าที่จำเป็นนะครับอย่าลืมนะครับต้องล้างมือ ด้วยสบู่ซึ่งอย่างที่บอกครับ หลังจากทำกิจกรรมหรือไปจับสิ่งของที่ต้องห้าม คิดว่าน่าจะมีเช่นลิฟต์นะครับบันไดเลื่อนถ้าเราหลีกเลี่ยงการเดินทางไม่ได้นะครับ เรื่องของ รถภายในรถนะครับบริเวณที่อยู่รอบๆบ้านนะฮะหรือออกไปข้างนอกนะฮะที่ต้องจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะสัมผัสกับอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับใช้เจลล้างมือแล้วก็หรือใช้เป็นแอดแบบสเปรย์ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับสองสิ่งที่ต้องมีคือหนึ่ง ผ้าหน้ากากอนามัยครับหรือหน้ากากผ้าครับสอง ก็คือ เจลนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสเปรย์ก็ได้ครับหรือเป็นเจลแบบนี้ก็ได้ครับเอาที่สะดวกและพกพานะครับให้มีติดตัวไว้เป็นของจำเป็นสองสิ่งที่จะใช้ในการ อยู่ให้ได้ เพื่อสู้กับโควิดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับอย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ลดการแพร่เชื้อแล้วก็ลดการไปรับเชื้อนะครับเป็นการควบคุมและป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ